สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สิเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็น3ตัว3ตัวบน ตรงโต๊ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้ามาเดี๋ยว2งวดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เป็นงวดวันที่1เดือน4ปี64เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นงวดที่3เฮามาเบิ่งกันว่ามันสิเข้าอีกคือเก่าบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่1เดือน3เข้าโต๊ด853เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันออก835แต่เข้าโต๊ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นเลขหลายตัว แต่ว่ามันก็เข้ากับแม่น พี่น้องก็ หาตัวดับมาตัดเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นนี่เป็นงวดวันที่16เดือน3ปี64ก็เข้า ทั้งตรงทั้งโต๊ดค่ะพี่น้องค่ะ เข้า422แล้วก็224เนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สิเอาของแอดอัน NAN เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลพนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ของไอ้แม่ทำเนียนมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่1เดือน4หวยแม่ทำเนียน ก็มา อันนี้เป็นงวดใหม่ค่ะงวดวันที่1เดือน4ปี64นะพี่น้องเนาะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเลข2ตัวเพิ่นก็ให้มา0 7 0 8 1 7 1 8 2 7แล้วก็28นะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลข3ตัวตรงโตดเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งตรงทั้งโตด งวดเบอร์หนึ่งหันเข่าทั้งตรงทั้งโตดค่ะพี่น้องค่ะ422เนาะอันนี้งวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสุดท้ายเป็นของแม่ทำเนียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอได้สิมี กำลังใจหาตัวเลขแม่นๆตัวเลข เด็ดๆดังๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นของแม่ทำเนียนเนาะค่ะพี่น้องนะ แม่ทำเนียนงวดที่แล้วก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนี่หลุด ทุกอาจารย์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกแอดทุกอาจารย์มีเข้ามีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ่เข้าก็ตามใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้องวดสิมานี่เด้อพี่น้องเด้อให้ ถือ3ตัวตรงๆให้ได้มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ